ล่าสุดครับผู้ฟังมันมีคลิปที่กองทัพไทยเราปล่อยออกมา เป็นการปฏิบัติการยึดภูมะเขือ ซึ่งต่างชาติเขาเห็นแล้วเนี่ย ถึงกับอึ้งกันไปเลย เห็นแล้วเขาบอกเลยว่าไทยโหดขนาดนี้เลยเหรอ มีแบบแผนมากต่างๆ นานา เขาชื่นชมทหารไทยเราขนาดไหน แล้วพวกกูรูทหารต่างประเทศล่ะ เขาวิเคราะห์ปฏิบัติการครั้งนี้ว่ายังไง และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราเห็นในคลิป มันเจ๋งขนาดไหน เทียบกับของอเมริกาหรือเขมรเป็นยังไง และยังมีการฝึกของหน่วยเสือคาบดาบ หรือเรนเจอร์ของไทยเรามันโหดขนาดไหน ทำไมถึงเอาไปเทียบกับของสหรัฐได้ และสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในสายตาชาวโลกไปอย่างไร
จัดไปค่ะ
ขอเริ่มจากคำถามที่ว่าชาวเน็ตต่างชาติเขารู้สึกยังไงกับคลิปที่ทหารไทยเราเข้ายึดภูมะเขือ ผมบอกได้เลยว่าเสียงชื่นชมดังไปทั่วโลกออนไลน์เลย โดยเฉพาะในเว็บบอร์ดดังอย่าง Reddit นี้ไม่ต้องพูดถึงเลย คอมเมนต์ส่วนใหญ่เทไปในทางเดียวกันหมดเลยว่า ศักยภาพของกองทัพไทยเราเนี่ยเหนือกว่าฝั่งเขมรแบบคนละชั้นเลย มีคนนึงบอกว่าทหารไทยจัดการทหารเขมรได้แบบสบายๆเลย เขาให้เหตุผลว่าแค่ดูโครงสร้างพื้นฐานของประเทศก็รู้แล้วว่าใครเป็นใคร ไม่ต้องไปดูสเปคอาวุธให้เสียเวลาเลยอะ
แหมของแบบนี้มันแน่อยู่แล้ว เทียบกันไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากก็บอกว่าอเมริกาก็ทำงานและฝึกร่วมกับไทยด้วย ในขณะที่เขมรเนี่ยถึงจะสนิทกับจีน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้แน่นแฟ้นเท่าไหร่ ส่วนใน X หรือ Twitter เนี่ยนะ มีคนทวิตชื่นชมยุทโธปกรณ์ของเรา มีคนหนึงบอกว่าทหารไทยพวกนี้ดูมีอาวุธครบมือเหมือนทหารยูเครนที่เคยเห็นเลย อีกคนนึงก็เสริมว่าดูแล้วน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษนะ คือแค่เห็นภาพแวบเดียว เขาก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ทหารธรรมดาธรรมดา แต่เป็นหน่วยที่ถูกฝึกมาอย่างดี และมีของดีอยู่ในมือ ส่วนใน YouTube ก็มีช่องต่างๆทำวิดีโอ reaction ออกมาเต็มไปหมด ซึ่งมันก็บอกได้ว่าเรื่องของเรามันน่าสนใจจริง ๆ
นอกจากคำชมแล้ว พวกที่มาต่อว่าทหารไทยเราเนี่ยมีไหมคะ
มีแน่นอนครับ ก็มีบ้างที่เขาเอาคลิปอีกมุมหนึ่งมาให้ดูเป็นคลิปที่อ้างว่าทหารไทยตะโกนว่าฆ่ามันซ้ำๆ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้ภาพเราดูเป็นฝ่ายรุกราน แต่ถ้ามองในมุมของทหารที่อยู่หน้างาน ที่ต้องเจอกับการยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมยังต้องระวังกับทุ่นบึ้มที่ฝ่ายนั้นเอามาฝังไว้อีกอ่ะ การแสดงความรู้สึกแบบนั้นออกมามันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ก็มีคอมเมนต์ที่เข้าใจทหารเราเหมือนกันนะ เขาก็ชื่นชมในความอดทนของทหารไทย ที่ต้องรับมือกับสถานการณ์กดดันแบบนั้น
แล้วมุมมองจากสื่อข่าวกับผู้เชี่ยวชาญนี่เขาพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงบ้างคะ
ในเว็บบอร์ดของ Reddit ที่ชื่อว่า r/combatfootage ซึ่งเป็นแหล่งรวมของคนที่สนใจเรื่องการรบโดยเฉพาะ มีคนมาแปลบทสนทนาทางวิทยุของเราแบบคำต่อคำเลย จากบทสนทนานั้นมันเผยให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพมากๆ มีการสั่งการที่เป็นระบบระเบียบชัดเจน อย่างเช่นคำสั่งที่ว่าจะยิงต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น ให้ใช้อาวุธเล็กเท่านั้น หรือการประสานงานระหว่างพลซุ่มยิงกับหน่วยที่อยู่แนวหน้า มันแสดงให้เห็นเลยว่า ทหารเรามีวินัยในการใช้อาวุธสูงมาก ไม่ได้ยิงมั่วซั่ว แต่ทำตามคำสั่งและแผนที่วางไว้อย่างดี
แปลว่าคลิปวิดีโอพวกนี้มันกลายเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีให้นักวิเคราะห์เลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ข่าวกรองจากแหล่งเปิดที่ใครๆก็เข้ามาดูได้ นักวิเคราะห์การทหารต่างชาติ หรือแม้แต่หน่วยข่าวกรองของเขมรเอง ก็สามารถเข้ามาศึกษาแท็กติกการรบของเรา ประสิทธิภาพของอาวุธ หรือแม้แต่กระทั่งขวัญกำลังใจของทหารเราได้เลยจากคลิปพวกนี้ อย่างช่อง YouTube ที่ชื่อว่า The Armorer's Bench นี่ ถึงกับทำคลิปวิเคราะห์อาวุธเล็กที่ทั้งสองฝ่ายใช้แบบละเอียดเลยทีเดียว
แล้วเรื่องการใช้เครื่องบินรบล่ะคะเป็นยังไง
พิเศษสุดๆ เลยครับเรื่องนี้ เพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่กองทัพอากาศไทยของเราได้ใช้เครื่องบินขับไล่กริเพนในการรบจริง และมันก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการโจมตีที่แม่นยำ สื่อต่างประเทศอย่าง The Evangelist และช่อง YouTube ด้านการทหาร ก็ต่างรายงานข่าวนี้กันอย่างครึกโครม มันเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่ากองทัพอากาศไทยไม่ได้มีดีแค่บินโชว์ แต่พร้อมรบและมีประสิทธิภาพสูงมากเมื่อถึงเวลาต้องใช้งานจริง ส่วนเรื่องอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่เห็นในคลิป บอกเลยว่านี่คือจุดที่แสดงให้เห็นความแตกต่างอย่างฟ้ากับเหวระหว่างเรากับเขาเลย
ในคลิปเราเห็นทหารไทยใช้อาวุธอะไรบ้างคะ แล้วมันดีกว่าของเขมรยังไง
ของทหารไทยเรา โดยเฉพาะหน่วยจู่โจมเรนเจอร์ที่เห็นในคลิปนี่จัดเต็ม ส่วนใหญ่เป็นอาวุธมาตรฐานตะวันตกที่ทันสมัยทั้งนั้น มีตั้งแต่ปืนเล็กสั้นเขา AV5 ที่ติดกล้องเล็งอย่างดีของ Aimpoint ปืนกระบอก IWI Negev NG5 และก็ปืนเล็กยาว IWI Tavor T21 ที่ติดกล้อง Limet Prolight M21 ส่วนทหารราบทั่วไปก็ใช้ปืนตระกูล M16 รุ่นต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นอาวุธที่เน้นความแม่นยำสูง ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมได้ง่าย และเป็นมาตรฐานเดียวกับที่กองทัพชั้นนำของโลกอย่างอเมริกาเขาใช้กัน
แล้วอาวุธที่ทหารไทยเรายึดมาจากฝั่งเขมรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เหมือนของจากคนละยุคเลย จากข้อมูลที่กองทัพภาคที่ 2 เปิดเผยมา อาวุธที่ยึดได้บนภูมะเขือส่วนใหญ่ เป็นของเก่าจากยุคโซเวียตกับจีนทั้งนั้นเลย มีปืน AK-47 หรือ AK 10 กระบอก ปืนกล RPD 3 กระบอก เครื่องยิงจรวด RPG อีก 3 กระบอก คือเป็นอาวุธรุ่นเก่าที่เน้นความถึกทน ใช้งานง่าย แต่เรื่องความแม่นยำนี่สู้ของเราไม่ได้เลย ของเราเน้นยิงให้โดนทีละนัดแม่นๆ ส่วนของเขาเน้นยิงเยอะๆ
ถ้าเทียบกับกองทัพอเมริกา หรือกองทัพอื่นๆ ในภูมิภาคนี้ อาวุธของเราถือว่าอยู่ในระดับไหนคะ
ถ้าเทียบกับอเมริกาตรงๆ ก็ต้องยอมรับว่าเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเราไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ถ้าดูที่อาวุธประจำกายของหน่วยรบพิเศษเราแล้ว ถือว่าทัดเทียมกับหน่วยรบพิเศษของหลายๆชาติเลย เราใช้อาวุธในระดับเดียวกับที่อิสราเอลหรือหน่วยรบพิเศษของยุโรปใช้กัน แต่ถ้าเทียบกับกองทัพอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ บอกได้เลยว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆ ทั้งคุณภาพของอาวุธและความทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนทางอากาศ ที่เรามีทั้งเครื่องบิน F-16 และกริปเปนที่เพิ่งโชว์ผลงานไป ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่ไม่มีขีดความสามารถระดับนี้ มันคือความได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆ มาต่อกันที่เรื่องการฝึกของหน่วยรบพิเศษเรนเจอร์หรือที่เรารู้จักกันดีในนามเสือขับดาบ
ได้ยินว่าหลักสูตรนี้โหดหินมากๆค่ะ จนถึงขนาดเอาไปเทียบกับการฝึกเรนเจอร์ของสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ เข้มข้นชนิดที่ว่านรกบนดินเลยก็ว่าได้ จากข้อมูลของเว็บไซต์กองทัพสหรัฐเองเลย เขาบรรยายหลักสูตรของเราว่าเป็นการฝึกที่ไม่หยุดหย่อนตลอดระยะเวลา 72 วันเต็ม ผู้เข้ารับการฝึกเลยแทบจะไม่ได้นอนกันเลย บางคืนได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวหรือครึ่งชั่วโมงก็มี เพราะต้องเดินลาดตระเวนกันตลอด การฝึกจะแบ่งเป็นช่วงๆ ทั้งการรบในภูเขาในป่า ในที่ลุ่มน้ำ การรบทางทะเลและปิดท้ายด้วยการรบในเมือง คือฝึกครบทุกมิติเลย
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้หลักสูตรเสือขับดาบของเราแตกต่าง จนเป็นที่ยอมรับในระดับสากลฮะ
มี 2 เรื่องหลักๆ เลยคืออย่างแรก หลักสูตรทั้งหมดสอนและสั่งการเป็นภาษาไทยเท่านั้น ไม่มีล่าม ไม่มีคนช่วยแปล ใครจะมาฝึกต้องพูดไทยได้คล่องปรือเลย ซึ่งมันก็เป็นบทพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมเลยเมื่อมีทหารหน่วยรบพิเศษกรีนเบเรของสหรัฐคนหนึ่งมาเข้ารับการฝึกกับเรา แล้วเขาก็สำเร็จการศึกษาไปได้ แถมยังได้รับรางวัลผู้สำเร็จการศึกษาดีอีกด้วย เขาบอกเองเลยว่าหลักสูตรนี้ทำให้เขาได้กลับไปสู่พื้นฐานของการเป็นทหารอย่างแท้จริง
สุดยอดไปเลยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งล่ะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคือปรัชญาในการฝึกของไทยเรา มันจะต่างจากของอเมริกาอย่างมากเลยคือ ในโรงเรียนเรนเจอร์ของสหรัฐ ถ้าใครบาดเจ็บหนัก ก็จะถูกคัดออกจากการฝึกทันที แต่ที่โรงเรียนเสือขับดาบของเรา ครูฝึกจะสอนให้เพื่อนช่วยเพื่อน ถ้าเพื่อนบาดเจ็บ เราจะช่วยกันแบกเป้แบกสัมภาระของเพื่อนคนนั้นต่อไปอีกเป็นสัปดาห์สัปดาห์เพื่อให้จบหลักสูตรไปพร้อมกัน มันเน้นความสำเร็จของทีมมากกว่าความล้มเหลวของคนคนเดียว ซึ่งนี้สร้างความผูกพันที่เหนียวแน่นมากๆ และนี่คือเหตุผลที่หลักสูตรของเรามีอัตราการสำเร็จการศึกษาสูงมาก อย่างรุ่นที่มีกรีนเบเรมาฝึก มีคนเริ่ม 198 คนจบออกมาได้ถึง 187 คนเลยทีเดียว
โอ้ค่ะ ต่อมาคือเรื่องที่คลิปมันกลายเป็นไวรัล
มีแหล่งข่าวในกองทัพไทยของเราเนี่ยให้ข้อมูลกับสื่อต่างประเทศเลยว่า ทหารเขมรจงใจข้ามมาในฝั่งไทยเพื่อจัดฉากการเผชิญหน้า เป้าหมายของเขาก็คือถ่ายคลิปวิดีโอเอาไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียของบ้านเขา มีรายงานว่าเขาจะใช้โทรศัพท์มือถือหลาย ๆ เครื่อง ถ่ายจากหลายมุม แล้วก็ใช้คำพูดมายั่วยุให้ทหารเราโมโห เพื่อที่จะได้ภาพที่เราดูไม่ดีกลับไป จากนั้นก็เอาไปตัดต่อสร้างเรื่องราวให้ทหารเขมรดูแข็งกร้าวและเหนือกว่า เพื่อปลุกใจคนในชาติของเขา
แผนสูงมากและแผนสำเร็จไหมฮะ
พังไม่เป็นท่าเลยต่างหาก แทนที่โลกจะได้เห็นภาพทหารไทยโดนข่มขู่และกลัวหัวหด เขากลับได้เห็นภาพทหารไทยของเราที่นิ่ง สุขุม มีวินัย และที่สำคัญคือมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ความแตกต่างของอาวุธมันฟ้องออกมาในคลิป แล้วที่จุดกระแสให้ดังขึ้นไปอีกก็คือภาพของผู้กองหญิงของเรา ร้อยเอกหญิง ปวิชยา วลีสุขสันต์หรือผู้กองอะตอม ที่ยืนเผชิญหน้ากับทหารเขมรแบบไม่เกรงกลัวทำให้ชาวเน็ตไทยก็แห่ชื่นชมกันถล่มทลาย
ทหารไทยเราถือว่าใจนิ่งมากค่ะ
ใช่เลยครับ ส่วนการยึดภูมะเขือมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ต่อไทยเราอย่างไร เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เนินเขาธรรมดาธรรมดา แต่ภูมะเขือเนี่ยมันเป็นพื้นที่สูงที่อยู่ห่างจากปราสาทพระวิหารแค่ 2.8 กิโลเมตรเท่านั้น ใครก็ตามที่คุมพื้นที่สูงตรงนี้ได้ จะได้เปรียบมหาศาลเลย เพราะมันสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหว และเส้นทางส่งกำลังบำรุงของอีกฝ่ายได้ทั้งหมด ถ้าเขมรยึดภูมะเขือได้สำเร็จ เขาสามารถใช้มันเป็นฐานยิงปืนใหญ่ หรือจรวดเข้ามาถล่มพื้นที่ของไทย และรวมทั้งตัวปราสาทพระวิหารได้อย่างสบายๆเลย ดังนั้นการที่เรายึดพื้นที่นี้กลับคืนมาได้ มันจะเป็นการตัดแขนตัดขาแผนการพวกเขมรและเป็นการปกป้องอธิปไตยของเราอย่างสมบูรณ์
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่ครับ และอีกอย่างคือความขัดแย้งเรื่องเขตแดนตรงนี้มันมีมานานแล้วด้วย ต้นตอของปัญหาก็คือการใช้แผนที่คนละฉบับกัน ฝ่ายเขมรยึดถือแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้ตั้งแต่สมัยเป็นอาณานิคม ในปี 1907 ซึ่งเราไม่ยอมรับ การปะทะกันครั้งนี้ และการที่เราแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการใช้กำลังทหารทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ มันคือการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของเรา ให้ประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจในภูมิภาคได้เห็นว่าประเทศไทย พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเองอย่างเต็มที่ และเรามีขีดความสามารถพอที่จะทำแบบนั้นได้ มันเป็นการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคนี้ไปในตัว
แล้วกองทัพไทยเราได้รับแรงบันดาลใจด้านยุทธวิธีมาจากชาติไหนบ้างคะเนี่ย
ก็จะชาติไหนได้อะไรครับ ก็สหรัฐน่ะสิ คือเราเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากันมาตั้งแต่ปี 1954 และได้เป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ตั้งแต่ปี 2003 แล้ว คือความร่วมมือนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษ แต่มันแสดงออกผ่านการฝึกร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการฝึกโคบราโก ที่เป็นการฝึกซ้อมรบร่วมกันหลายชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้เลย
การฝึกร่วมกันบ่อยๆ แบบนี้ มันก็ส่งผลต่อยุทธวิธีของทหารไทยเราได้อย่างดีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ส่งผลโดยตรงเลยด้วย ยิ่งช่วงก่อนโควิดเนี่ยเรามีการฝึกร่วมกับสหรัฐมากกว่า 400 ครั้งต่อปีนะ เรามีการแลกเปลี่ยนความรู้กันตลอดเวลา นายทหารของเราได้ไปเรียนในสถาบันการทหารของสหรัฐ ผ่านโครงการ IMED ในขณะที่นายทหารอเมริกันก็มาเรียนที่วิทยาลัยเสนาธิการทหารของเราเหมือนกัน แล้วเขาฝึกกันตั้งแต่การรบในป่า ไปจนถึงการเข้าเคลียร์พื้นที่ในอาคาร ยุทธวิธีต่างๆ ขั้นตอนการปฏิบัติการ การสื่อสารในสนามรบ แล้วไทยเราซึมซับมาตรฐานระดับโลกของอเมริกามาเต็มๆ